เดี๋ยวลองดูนะสตาร์ทเครื่องแล้วเสียบ belt เนี่ยหัวหมอนด้านหลังมันจะขึ้นไหม เห็นไหมบอกแล้ว มัน safety แบบนี้เอง ดีปะ ดีนะรถสปอร์ต 2 ประตู 4 ที่นั่ง เปิดปิดหลังคาเป็นหลังคาอ่อนได้ Mercedes-Benz กับรุ่น E250 CGI Cabriolet คันนี้นะเป็นรถปี 2010 และบอกเลยครับ สีเดิมทั้งคันประวัติ service มาครบๆ และวิ่งมาเพียงแค่ 40,000 กว่ากิโลเท่านั้นเอง โดยความคลาสสิกเนี่ยในโฉมเนี้ย มันมีไฟหน้าที่เป็นไฟแยกนะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเขาของในรุ่น CGI ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นตัว facelift ปี 2014 ได้ล้อ 19 นิ้วนะครับ นี่ค่อนข้างดูสปอร์ตลงตัว ในรุ่นนี้ดูไฟทับทิมท้ายนะครับรอ CGI ก็คือเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ เบนซิน 4 สูบ 1,800 ซีซี แรงม้าก็ไม่ได้เยอะหรอกครับ ประมาณแถวๆประมาณ 170 แรงม้า เน้นประหยัด วิ่งมาเพียง 44,514 กิโล มีเป่า เขาเรียกว่าเป่าลมที่คอด้วย อันนี้มาจากโรงงานเลยกล้องถอยหลัง ตัวนี้จะเป็นเบาะ dynamic คืออยู่ด้านหลังอ่ะเราก็สามารถที่จะแบบเนี่ยเปิดปิดกระจกของเราเองได้ ที่นั่งด้านหลังเนี่ยมีลำโพงด้วยนะ มาดูฮะ มีลำโพงของผู้นั่งผู้โดยสารด้านหลัง คันนี้ใบเสร็จในการ service มีครบทุกรายการ ดังนั้นเนี่ยได้ไปก็ถือได้ว่ารถเนี่ยค่อนข้างพร้อมในการใช้งาน สนนราคาเพียง1 ล้านกับ 90,000 บาท ใครสนใจกดติดตามกดหัวใจกดทักข้อความเข้ามาได้เลย แล้ววันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย